นี่นะเซนเตอร์มากับแตงกวาเพิ่งได้หนึ่งสองหมื่นเมตรเอง นี่ เดี๋ยวมาเก็บเงินกันว่าจะได้กี่บาท โอ้โห มีแขน แขนมาบ้าโห
โผล่มาข้างหลังผมอย่างเดียวเลย
แตงกวามีเงินอยู่ศูนย์บาทนะครับ
ก็คุณนั่นแหละบอกให้ผมไม่เก็บตังค์ ไม่ให้เก็บตังค์
เปล่าแต่จะซื้ออะไรบอกผมได้เลย เดี๋ยวผมเหมาให้ น่าจะเสร็จ quest แน่นอน เสร็จ quest มีเงินหนึ่งพันจะทำไปแล้วแหละ เก็บเงินจนเช้า ก็ยังไม่เสร็จ
เอ้ยอย่าหมุนอย่าติ้วอย่าติ้วเออ
คุณเอาศพแวมไพร์ไปเผาก็ได้ เอาไปขายหน่อยดิ
เอาไปเอาโจรไปขายให้หน่อย ขายได้เท่าไหร่
เงินทั้งหมดคือเท่าไหร่วะ ทั้งหมดเนี่ย หลายบาทอ่ะ ผมบอกที่แค่เนี้ยหมดตัวผมอะ โอ้โหพันสามร้อยสิบสามอ่ะ คุณเก็บเงินได้
อีกข้างใน
ตอนนี้คุณเก็บเงินได้เลย
ข้างใน